รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พระรอดกรุมหาวัน พิมพ์ช่างหลวงยุคต้น อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี เป็นพระเนื้อหาสาระที่แตกต่างไปจากกลุ่มอื่น ด้วยการเพิ่มมวลสารของแร่เหล็กไหลตามตำนาน กับการเล่าขานของคนโบราณ ได้กล่าวว่า เขาจะนำแร่เหล็กไหลมาผสมกับดินที่มีมวลสารเดิมอยู่แล้ว ซึ่งประกอบไปด้วย เกสร ว่านต่างๆ อินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในดินเดิมอยู่แล้ว นำมาปลุกเสก สวดกำกับ ในส่วนของการกำกับคาถาเหล็กไหล จากครูบาอาจารย์หลายพันคน และองค์ในสมัยนั้น แล้วนำไปหุง เพื่อให้ได้ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีทั้งอานุภาพและพุทธคุณในคราวเดียวกัน พระปลัดสุรเดช คุณวโร ดุษดิน อดีตอาจารย์พิเศษ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ห้องเรียนวัดร้องวัวแดงกล่าวว่า ตั้งแต่ศึกษาพระรอดมา มีเพียงชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้น ที่มีแร่เหล็กไหลผสมปะปนอยู่ สายเหนียว หรือสายท่านที่ชอบเหล็กไหล คงน่าจะสนใจกัน ชุดนี้พบเจอที่บริเวณหน้าวัดมหาวัน ในปัจจุบันในระหว่างการรื้อถอนที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากการขุดของรถแบ็คโฮ